สวัสดี miss noelle นะคะ
ยัง
แต่วันนี้จัดเต็ม
มีมงมาแล้วเรียบร้อยนะ
ค่ะแต่ว่าคนนี้ดีกว่าส่งประกวด
ส่งน้องไอเข้าประกวด
ใช่
วันนี้มาแสดงความดีเนาะ
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะมาร่วมร้องเพลงค่ะในงาน
ค่ะ
Miss Noel Beauty ใช่
คิดว่ามาประกวดเอง
ไม่
แล้วน้องไอ้ผอมลง
ผอมลงนิดหน่อยค่ะเป็นวันๆน่ะพี่แจ็คบางวันก็ผอมบางวันก็อ้วน
มันก็เป็นลูกโป่งอย่างนี้
ใช่แล้วแต่กิน
ค่ะแต่พี่เคงเข้มเหมือนเดิมนะคะ
ยังเข้มสีผิวยังเข้มเหมือนเดิม
ค่ะวันนี้ไม่มาสองหน่อ
ก็วันนี้เหรอคะ
แยกย้ายกันนะ
แยกย้ายกันครับเพราะว่าบางคนก็มีงานที่อื่น
ใช่ค่ะ
ทำมาหากินกันไป
ครับ ทำมาหากินกันไป
ค่ะมาอัปเดตกันดีกว่าเป็นไงบ้างคะตอนนี้น้องไอ
เร็วๆนี้ค่ะก็ละครเวทีค่ะช่วงนี้แล้วก็ละครค่ะแต่ว่าอุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรใกล้จะบวงสรวงแล้วค่ะ
แน่นอนเป็นนางเอกแน่นอน
ต้องรอดูสิต้องรอดู
ผลหน้ากันขนาดนี้ ส่วนพี่เคล่ะ
ก็มีละครเวทีกับไอซ์ด้วยกันครับร่วมแสดงด้วยกันก็ติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ
ใช
ค่ะช่วงนี้
่
AF9 นี่ทยอยงานส่งท้ายเนาะ
ครับผมเพราะว่า
ใช่ ยังไม่ส่งท้ายสิ
ยังไม่ส่งท้าย
ไม่ได้หมายความว่า
ยัง
เขา AF10 จะไอ้นี่แล้วไง
เออ
ใช่เราเริ่ม
คือเรียกได้ว่าเราต้องยึดพื้นที่ส่วนตัวไว้ให้เต็มที่ก่อน
เราต้องเริ่มแบบว่ามีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งบ้างแล้ว <laughs> ก่อนที่น้องเขาจะมา
เออ
ช่วงชิงตำแหน่งของเราไป
ค่ะแล้วจะเปิดตัวตอนไหนคะไม่ว่าจะเป็นละครหรือละคร
ก็อีกไม่นานเนี้ยค่ะบวงสรวงแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเปิดกล้องนี่จะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นปีหน้าค่ะ
อ๋อ
ก็คือต้นปีหน้าช่วงเดือนมกราแต่อีกเรื่องหนึ่งต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
เราต้องติดตามดูเนาะ
ครับส่วนละครเวทีก็กลางเดือนพฤศจิกาครับ
ใช่ค่ะ ใช่แสดงแล้ว
อ๋อเหรอแต่ก็เปิดตัวเร็วๆนี้
เปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะเราใกล้จะถ่ายโปสเตอร์กันแล้วอีก
ใช่ครับ ถ่ายโปสเตอร์โปรโมทกันแล้วอีก 2-3 วันครับ
2-3 วันนี้
ค่ะพูดถึงกระแส F10 หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็เราได้ดูบ้างนะคะดู
มีคู่จิ้นคู่ฟินอะไรเต็มไปหมดแล้วนะ
อ๋อเป็นธรรมดาของ AF อยู่แล้ว
ค่ะ
จริงเป็นธรรมดาของทุกเวทีประกวดอยู่แล้วที่จะต้องมีแบบคู่จิ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ดูผลงานน้องๆค่ะทุกคนแบบว่าตั้งใจแล้วก็เก่งกันมากเลยแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาที่จะ
2 วีค
12 คนก็คือเหลือคนสุดท้ายแล้วที่จะต้องออกมาก็เป็นกำลังใจอยากให้ทุกคนเชื่อว่าอยู่กันมาถึงวีคท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะออกหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนทำเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ พี่เขตละค่ะได้ติดตามดู
และติดตามครับก็ มีทั้งดราม่าบ้างอะไรบ้างซุบซิบนินทาบ้างเป็นธรรมดาที่รายการ
แต่ซุบซิบแน่นนะ
<laughs> เรียลิตี้นะก็เป็นธรรมดาแต่ก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายของเราก็คือทำฝันให้เต็มที่แล้วก็พอสุดท้ายแล้วออกมาทำงานเราก็ต้องใช้ชีวิตการทำงานอย่างทำงานจริงๆครับ
ค่ะจริงไหมนี่ถามไหมฮะคนดูแล้วกันเนาะเขามีแบบตีกันเบาๆในบ้านอะไรเงี้ย
เราก็อินนะ
สำหรับรุ่นเรานะรุ่นเราไม่มีนะเพียงแต่ว่าภาพที่ออกมาด้วยความที่แบบว่าบางทีเป็นมุมกล้องเนี่ยเขาไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับเราบางทีอย่างนึงคือถ้าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ก็ดูเอาสนุกละกันหรืออย่าไปซีเรียสสำหรับคนดูนะคะก็คือแบบบางทีเราดูตอนนี้เราอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้แต่พอเขาออกมาอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้เราอาจจะชอบเขาก็ได้ก็อย่าเพิ่งไปปิดใจให้กับใครอยากให้เชียร์น้องๆทุกคนค่ะ
เราไม่มี
ค่ะพี่เคมีในใจไหมคะ
ก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเต็มที่แล้วก็คือเป็นตัวเรายังไงก็เป็นตัวเราอย่างนั้น
ค่ะ
ทำในสิ่งที่ควรทำอะไรไม่ควรทำเราก็เก็บไว้ในใจสุดท้ายแล้วก็นะคำว่าการร่วมงานกับคนอื่นๆมันก็สำคัญยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
แหมซ้อมเป็นพี่มากเลย
ไอ้อะ
เมื่อพอเราอินมากจริงๆนะ
นะ
ด้วยความที่เราเคยอยู่ไงเราก็เลยแบบว่า
ค่ะ
รู้นะ
นิดนึงค่ะท้ายสุดฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะทั้งพี่ไอพี่เคเขาฝากความคิดถึงมาไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่ก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะค่อยๆได้เจอละค่ะที่สำคัญเราขอฝากเลยเนาะละครเวทีของเราทั้งคู่นะคะ3คู่ชู้ทั้งนั้นนะคะก็เป็น
ชูทั้งนั้น
เรื่องราวแบบชู้ทั้งนั้นเลยใครจะเป็นชู้ใครบ้างยังไงสนุกแน่นอนรับรองว่าเราซ้อมกันเองยังขำกันเองสุดฤทธิ์ก็กลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะที่ TOT งามวงวานก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ
ก็เหมือนน้องไอซ์เลยครับ